สวัสดีครับ วันนี้ก็มี สินค้ามาแนะนำนะครับ ตอนนี้ เซลล์นะครับ กำลัง ขับ test Jazz GK อยู่ครับผม ตอนนี้เหยียบประมาณ 120 นะครับ ก็มีช่วงระยะ ที่อาจจะมีลมโต้มาบ้างครับในเป็นระยะระยะ แต่ว่า เรามีระบบ ควบคุมขณะเข้าโค้งนะครับ ก็คือ VSA นะครับ ก็จะควบคุมรถ ไม่ให้หลุดโค้งนะครับ เวลาเรา เข้าโค้ง เหยียบประมาณ100กว่านะครับ ตอนนี้เติม E85 อยู่ครับ ประหยัดมาก 640 บาทครับ เติมไปช่วงตอนที่ อยู่สุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้จะเข้าชุมพรนะครับ ก็อัตราการเร่ง โอ้โห ถือว่าโอเคเลยครับ ว่างนั่งสบายครับผม เครื่อง 1,500 นะครับ ถ้าเราเหยียบประมาณ100นิดๆก็จะขึ้นEcon Mode ก็คือระบบ ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้สามารถ มีเกียร์ สปอร์ตหรือ speed นะครับ เดี๋ยวจะดูช่วง ทางตรงนะครับ ก็คือ โอเคเลยครับ GK อัตราการเร่ง เข้าโค้งหนึบ ช่วง 120 กิโล ช่วงล่างก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้มันหนึบกว่านี้ก็ต้อง อาจจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรก็ ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับผมถือว่าโอเคแล้วครับ อัตราการเร่งช่วงออกตัวถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับ ระดับผมความเร็วแค่นี้ เดี๋ยวมาลอง test เกียร์สปอร์ตหรือ speed นะครับผม ตอนนี้เซลล์ เป็นรถของเซลล์เองครับผม เล็งมานานแล้ว Jazz GK ตอนนี้กระบะฟอร์ดยังหนีนะครับ กำลังจี้อยู่ครับตอนนี้ เรามาจี้สวิฟอีกคันหนึ่งครับ สวิฟหนีนะครับผม เหลือกระบะนะครับตอนนี้ กระบะว่าไงครับ กระบะบอกว่าดู รถคันหน้าอยู่ครับ กระบะยังไม่หนีครับ กระบะยังไม่หนี GK แซงเลยครับ นี่120นะครับ โอ้โหเครื่องเขาดีจริงๆแต่นี้เป็นเครื่องยนต์CVT นะครับ iVTEC CVT ของ Honda นะครับ เรามีระบบ VSA ครับผมเข้าโค้งอย่างปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าโค้ง หักศอกเยอะๆก็ ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะ รถควบคุม ไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เดี๋ยว ทดสอบนะครับ Gear Speed นะครับ เอาแล้วครับผมยิ่งกว่าเทอร์โบอีกครับ ได้ดังใจนะครับสำหรับผมนะครับไม่ต้อง ติดอะไรเลย กล่องเกิ้งไม่ต้องครับผมแค่นี้ก็พอแล้ว เดิมๆครับ อันนี้ที่กระบะอีกคันหนึ่งครับ โอ้สวิฟจี้มาแล้วครับต้องหนีสวิฟครับ ออกซ้ายดีกว่าครับ กลัวเจอด่านอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ต้องถอนคันเร่งก่อนครับ สุดยอดสุดยอด เครื่อง 1,500 นะครับ Jazz GK ตอนนี้เข้าเมืองชุมพรนะครับ ประหยัดนะครับอัตราการเร่ง เครื่อง 1,500 ถือว่าโอเคครับ อันนี้ Eco Mode ไม่ได้กดนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออัตราการเร่งการออกตัวนะครับ เราต้องใช้ในช่วงที่ รถติดเยอะๆในเมืองนะครับ ช่วงนี้เข้าชุมพรก็มีรถ ค่อนข้างจะเยอะครับ คน กลับกทมกันแล้วครับ อาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ Jazz GK เวลาออกตัวเร่งแซงถือว่าโอเคเลยครับ ไม่ฝืด อันนี้ชุมพร119 กิโล รถหนาแน่นต้อง ระวังนิดนึงครับ ตอนนี้ ทางโซนภาคใต้นะครับ อาจจะมี ท้องฟ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเส้นทางนะครับ แต่ว่า ช่วงชุมพรขึ้นไปไม่แน่ใจว่าจะมีฟ้าฝน ครึ้มๆหรือเปล่า ระบบเบรกก็ ปลอดภัยนะครับ มี ABS EBD VSA ครับผม รถเล็กมีครบ ทุกอย่างระบบความปลอดภัย มีระบบไฟเบรกอัตโนมัตินะครับ เวลามีเบรกฉุกเฉิน ด้านหลังก็ ตอนนี้ แฟนนะครับนั่งสบายครับ ชิลๆกว้าง เดี๋ยวจะ หาภาพ อาจจะ นั่งกินข้าวกันในรถนะครับ เบาะพับ นั่งสบายผ่อนคลาย ไปเที่ยวขนของ อเนกประสงค์ ประหยัดน้ำมันด้วยเติม 9195 ถ้ามี อยากจะให้เครื่องแรงๆออกตัวแรงๆว่าถ้าเน้นประหยัดก็ E20 E85 ได้ครับ วิ่งต่างจังหวัดเราต้องเน้นถูกๆไว้ก่อน อันนี้ Ford G ครับ Ford G เจอรถพ่วงนะครับ เจอพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ ต้องให้เกียรติพี่ใหญ่นิดนึงครับ พี่ออสไม่ให้แซงครับ พี่ออสบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาครับ เครื่องเดียวกันครับ แต่วีออสเติม E85 ไม่ได้นะครับ แจ๊สเติมได้นะครับ แต่ว่า ต้องวิ่งทุกวันครับ E85 เซลล์อาจจะเสียงไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่นะครับ แต่ การบริการ จริงใจนะครับ อยู่ Honda ครับผม ต้องขับ Honda ลงทุนนะครับ ลงทุนซื้อแจ๊สเลยครับผม ปกติขับ วีออสอยู่ครับ อดใจไม่ไหวครับ เจอ Jazz GK เข้าไป วัยรุ่นใช้เยอะครับ เป็นรถที่นิยมอีกรุ่นหนึ่ง เกียร์กระปุก ก็มี แต่ว่าอาจจะต้อง สั่งนานนิดนึง แต่ของสำหรับเซลล์นะครับ ขับเกียร์ออโต้พอแล้วครับผม ไม่ต้อง เซลล์ไม่ค่อยชอบซิ่งครับ เหยียบประมาณ100ก็ โอเคแล้วครับ ไม่ต้อง รู้สึกปลอดภัยด้วยครับ วันนี้กลับ กรุงกลับกทมแล้วครับผม มากัน3คนนะครับ พี่ชายด้วยครับ พี่ชายนี้เป็น ทีมงานเบื้องหลังนะครับ เกี่ยวกับ ดูแลเว็บไซต์นะครับ การตลาดนะครับ ส่วนแฟนนะครับ แฟนก็จะเป็นบัญชีนะครับ คุยโทรศัพท์เสียงหวานหวาน นอกเรื่องนิดนึงนะครับนอกเรื่อง ครับ ขับรถก็ต้องมีรีแลกซ์ นิดนึงครับ ตอนนี้ ช่วง ชุมพรครับอาจจะมีถนนที่กำลัง ปรับปรุงนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับตอนกลางคืนอาจจะมี ถนนที่ไม่ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ กำลังปรับ นะครับ ฝั่งขาขึ้นกทมนะครับ
ครับ เขาก็ ครับ
อันนี้มีเจ้าหน้าที่ครับเป็นจุดเป็นจุดครับ อยู่ตชบ อาจจะมีส่งซิกอะไรหรือเปล่าครับ
หัวคน หัวคน
ครับผมเดี๋ยว ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวใหม่นะครับผม